สวัสดีครับ เชฟพาทำนะครับ Chefrin พาทำซุปกุ้งนะครับ วันนี้ซุปข้นกุ้ง เปลือกกุ้ง หัวกุ้งนะครับ เปลือกอย่าทิ้งนะครับนำมาทำซุป ไปเตรียมกันเลยครับ ครับก่อนอื่นนะครับ อันนี้เป็น เทคนิคนะครับเฉพาะนะครับผมใช้มันกุ้งนะฮะมันเสวยนี่แหละมันกุ้งเสวยมาผัดกับเนยก่อนนะครับ เพื่อความเข้มข้นก่อนที่จะนำเอาหัวกุ้งเปลือกกุ้งทั้งหลายนะครับ แล้วก็ผัก ที่เราเตรียมไว้นะครับ มีถั่ว อันนี้เราเตรียมไว้แล้วก็นำไปอบก่อน เพราะว่ามีเครื่องอบนะครับเตาอบก็สามารถที่จะนำไปอบก่อนได้ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ สามารถนำไปผัด ในหม้อเลยก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมนำไปอบก่อนนะครับ ก็เลยนำมาผัดได้นิดหน่อยก็น่าจะใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ ซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปผัดคลุกเคล้านะฮะ แต่อย่างที่บอกนะครับถ้าไม่มีเตาอบก็สามารถที่จะนำลงไปผัดในในหม้อหรือในกระทะได้เลยนะครับ ที่เราจะทำซุป นะฮะจะผัดพร้อมกับผักนี่แหละครับ แบบนี้เลย ใช้ไฟกลางๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะไหม้ ผัดจนเขามีสีแดง เหมือนจะสุกแล้วนะครับ แบบนี้ ความหอมของกลิ่นกุ้งก็จะออกมา จากนั้นนะครับเราจะใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับพอหัวกุ้งเริ่มสุกแล้วนะฮะเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ เข้มข้น ลงไปผัด ผัดจนเขาแตกมันแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็จะเติมน้ำสต๊อกลงไป สต๊อกนี้สามารถใช้น้ำสต๊อกไก่นะฮะน้ำต้มกระดูกไก่ใส่ลงไปได้ นะฮะใส่ไปเลยอัตราส่วนแล้วก็สูตร แล้วก็ หาส่วนผสมต่างๆนะครับ เดี๋ยวแปะไว้เป็น คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนี้ให้นะฮะ ไปเปิดดู แล้วก็นำมาทำก็ได้ใส่น้ำนะครับ เปิดไฟเร่ง พอให้เดือดนะครับ ปล่อยให้เดือดแบบนี้เลย ทิ้งให้เดือดนะฮะ เคี่ยวให้ มันกุ้ง นะครับ ให้น้ำของ กุ้งนะครับ ออกมาจากการต้มแล้วก็เคี่ยวแบบนี้ จากนั้นก็กรองกรองแล้วก็นำมาเสิร์ฟได้เลยนะครับ ปรุงรสเรียบร้อยนะฮะ นะครับ นำมาเสิร์ฟเป็นซุปข้นกุ้งหรูๆได้เลยครับ แบบนี้แล้วก็จัดแต่งนะฮะใช้วิปปิ้งครีม หยอดลงไป นะฮะแล้วแต่ว่าจะดีไซน์ออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะครับวิปปิ้งครีมนะครับหยอดลงไปในหน้าซุปตกแต่งแบบนี้ให้สวยงาม สลับเพิ่มมูลค่าในการขาย
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร